ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ แอล Channel ค่ะ วันนี้นะคะจาก็จะมีดอกใหม่ลายสวยค่ะ น่ารักมาก มาฝากเพื่อนๆนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ ความยาวของริบบิ้นนะคะ อยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ เราใช้สี่เส้นค่ะ ก็จะมี สีเหลือง อยู่ที่ สิบ เซนติเมตร เราใช้เป็นเกสรนะคะ ใช้สี่เส้นเหมือนกันค่ะ เริ่มต้นที่ พับด้านนี้ลงมานะคะ ด้านใดด้านหนึ่งลงมา พับลงมา เก้า เซนติเมตรนะคะ เส้นฐาน เส้นฐานค่ะ ขอโทษค่ะ เส้นหลักนะคะ ตามด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สองไว้นะคะ เส้นที่สี่ค่ะ ดึงเส้นที่สามขึ้นมา เราดึงฐานให้กระชับนะคะ ดึงเบาๆแต่ให้กระชับนะคะ ขั้นตอนนี้เรานำเหรียญมาวาง ล็อกเหรียญด้วยวิธีการพับด้าน พับเส้นสั้นของริบบิ้นนะคะ ลงมาค่ะ ท้ายสุดนะคะ เส้นสั้นซ้ายมือค่ะ สอดมาที่ด้านบนขวานะคะ ถ้าช่วงไหนนะคะ เพื่อนๆตามไม่ทันนะคะ กด สต็อป ได้ค่ะ แล้วกลับไปทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ พับง่ายค่ะ ไม่ยากจนเกินไปนะคะ เพื่อนๆสามารถพับได้ทุกคนค่ะ ล็อกอีกครั้งนะคะ พลิกกลับมาแล้วล็อกอีกครั้งหนึ่ง พลิกกลับมาเราเริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ พลิกริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ หลังจากนั้น โค้งปลายริบบิ้นเข้ามาค่ะ สอดใต้ฐานของเส้นของเขาเองค่ะ เราจะไปช้าๆนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะทำเหมือนกันค่ะ เส้นสุดท้าย โค้งปลายริบบิ้นเข้ามา ทำเหมือนเส้นที่เราแล้วมานะคะ ดึง ดึงริบบิ้นพร้อมกับจัดกลีบดอกนะคะ เพื่อให้สวยงามค่ะ เราเช็คกลีบดอกก็เท่ากันไหม โดยวิธีการ พลิกกลับมาด้านหลังค่ะ เส้นไหนนะคะกลีบไหนที่มันไม่เสมอกันเราก็ดึงชาย ชายริบบิ้นนะคะ อย่างนี้นะคะ เรียบร้อยทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ เราพลิกกลับมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นสีเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นเกสร สอดค่ะ สอดเข้าที่ใต้ของเส้นสีขาวนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ดูนะคะว่าเราเขาโผล่มาไหม เส้นสีเหลืองก็จะโผล่มาไหม ไม่มีนะคะ ไม่โผล่ค่ะ แล้วพลิกกลับมาค่ะ จับเส้นที่หนึ่งนะคะ ทั้งสองเส้นนะคะขึ้นมาค่ะ สีเหลืองกับสีขาว จับขึ้นมาพร้อมกันเลย เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเราจะหมุนลักษณะนี้นะคะ มือขวานิ้วโป้งกับชี้นะคะเราจะ หมุนชายริบบิ้นนะ หมุนริบบิ้นเป็นลักษณะนี้ค่ะ นิ้วโป้งด้านซ้ายเราจะกดลงมานะคะกดตรงเกสรลงมาค่ะกดเบาๆแต่ให้ ให้แน่นนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้ริบบิ้นเด้งออกนะคะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะเราพันหนึ่งรอบเสร็จแล้วเราก็ ดีสีเหลืองนี่ค่ะออกมาเลย เราก็จะ โค้งปลายริบบิ้นนะคะลงมาค่ะ สอดเข้าที่ใต้ฐาน ดึงเลยค่ะดึงชายริบบิ้นลงมานะอย่าเพิ่งแน่นนะ ดึงหลวมๆไว้ก่อน ดีสีขาวออกมาค่ะ เราจะทำเส้นสีเหลืองเส้นต่อไปนะคะ สอดเข้าที่ใต้ฐานเหมือนเดิม ชายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เห็นไหม นะคะ ดึงเลยค่ะ ดีสีขาวออกมาค่ะ ช่วงนี้เราก็จะหมุนไปนะคะ เราก็จะทำเส้นสีเหลืองต่อไป โค้งเส้น โค้งชายของริบบิ้นสีเหลืองนะคะ สอดลงใต้ฐานถัดไปค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ที่ใต้ฐานด้านล่าง เส้นสีขาวดีดออกไปเลยค่ะ เราก็จะทำเส้นสีเหลืองนะคะ สอดเข้าที่ใต้ฐาน ชายริบบิ้นจะโผล่ที่ใต้ ข้างล่างค่ะติดกลวยนะคะเนี่ยค่ะ ด้านล่างนี้นะ แล้วก็ดึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจัดกลีบนะคะ จัดให้แน่นนะคะเพื่อความสวยงามค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำสีขาวนะคะ พันเลยค่ะ พันมาเรื่อยๆนะคะจนครบทั้งสี่เส้นนะคะ พันให้เป็น ลักษณะวงกลมอย่างนี้เลยนะคะ พันแค่หนึ่งรอบ ใช้นิ้วก้อยนะคะนิ้วก้อยกับนิ้วนางล็อก ล็อกริบบิ้นด้านนี้ไว้ค่ะ เราก็จะให้เด้งมาเส้นเดียวนะ พลิกไปด้านหลังค่ะ สอดตามสีเหลืองนะคะมาลงมาค่ะ พลิก การิบบิ้นไปด้านหลัง สอดมาด้านล่างค่ะ จะโผล่ตรงนี้นะคะโผล่ใต้ฐานด้านล่างเลยค่ะ ดึงรวมๆเข้าไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ เส้นที่สอง โค้งปลายริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ สอด ตามเส้นที่สีเหลืองมาเลยนะ จะอยู่ใต้เส้นสีเหลืองนะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นสุดท้าย ดึงชายริบบิ้นสีขาวนะคะอยู่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างของสีเหลืองนะ หลังจากนั้นนะคะเราจะจับกลีบค่ะ ดึงให้เสมอกันนะคะ กลีบดอกเพื่อความสวยงามค่ะ เพื่อนๆคนไหนงงในวิดีโอของเรานะคะ กดเข้าไปสต็อปได้ค่ะ แล้วก็ทวนดูอีกครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดชายริบบิ้นตรงนี้ให้เท่ากันนะคะ ทั้งสองเส้นค่ะ เราจะมาพับเก็บชายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าพร้อมกันเลย หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชื่นชอบในการทำคลิปวิดีโอของจานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ จาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าจามีคลิปใหม่ๆ รอคอยเพื่อนอยู่นะ ชายริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆจะตัดยังไงก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ตัดให้เป็นทรงไหนก็ได้เพื่อความสวยงาม สำหรับเพื่อนๆนะคะ ริบบิ้นนี่เพื่อนๆจะลดความยาวลงหน่อยก็ได้นะคะ ที่จาต้องเผื่อไว้ยาว เพราะว่า สะดวกต่อการสอนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะคะ คอยดูนะคะว่าเราจะมีดอกอะไรบ้างมาฝากเพื่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ